ตรวจไม่ครบเสี่ยงพังทั้งโครงการ วิธีตรวจงานก่อสร้างแบบมืออาชีพ งานก่อสร้างไม่ใช่แค่ สร้างให้เสร็จ แต่ต้องสร้างให้ได้คุณภาพ ตามมาตรฐานที่กำหนด เพราะหากโครงสร้างไม่แข็งแรงปัญหาอาจกลายเป็นภาระระยะยาวต่อผู้ใช้งานและองค์กร วันนี้เราจะมาคุยกันว่า การตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้าง ต้องตรวจอะไรใครเกี่ยวข้อง และจะควบคุมอย่างไรให้ได้มาตรฐาน โดยไม่ให้โครงการล่าช้าหรือกระทบต้นทุน คุณภาพในงานก่อสร้างคือความ ครบถ้วนถูกต้องปลอดภัยและยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความสวยงามหมายถึงการใช้วัสดุตรงสเปคทำตามแบบที่อนุมัติ และมีความปลอดภัยใช้งานได้ดีในระยะยาว งานที่เสร็จเร็วแต่ไม่ตรวจคุณภาพ อาจต้องซ่อมซ้ำเสียชื่อเสียงหรือเลวร้ายที่สุด คือการก่อให้เกิดอุบัติเหตุ การควบคุมคุณภาพมี 3 ส่วนหลัก ได้แก่การตรวจสอบวัสดุกระบวนการและผลลัพธ์ การตรวจสอบวัสดุคือการตรวจใบรับรองความสม่ำเสมอ และทดสอบความแข็งแรงของวัสดุสำคัญ การตรวจสอบกระบวนการคือการตรวจวิธีการทำงานให้ตรงแผนรวมถึง งานซ่อน และจุดเสี่ยงต่างๆ สุดท้ายคือการตรวจสอบผลลัพธ์ตรวจความเรียบร้อยความถูกต้องใช้เครื่องมือวัดและเปรียบเทียบกับแบบก่อสร้าง ผู้ควบคุมงานดูแลคุณภาพหน้างานวิศวกรประจำโครงการอนุมัติแบบผู้รับเหมาย่อยต้องทำงานตามแบบ ฝ่ายตรวจสอบ QA QC มีหน้าที่เก็บหลักฐานและสรุปรายงานเจ้าของโครงการหรือที่ปรึกษาจะตรวจรับงานทุกฝ่ายต้องสื่อสารกันชัดเจน วิธีตรวจสอบที่นิยมใช้มีหลายรูปแบบเช่น checklist รายวันรายงานภาพถ่ายก่อนหลังและการทดสอบภาคสนาม มีการตรวจสอบด้วยเครื่องมือดิจิทัลเช่นโดรนหรือแอปพลิเคชัน BIM รวมถึงการประชุมหน้างานประจำสัปดาห์เพื่อแก้ไขความเข้าใจคลาดเคลื่อน แม้มีขั้นตอนครบถ้วนแต่ความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้นได้เช่นการเทคอนกรีตแล้วลืมวางเหล็กเสริมหรือเดินท่อในพื้นก่อนตรวจแบบ ปัญหาอื่นๆที่พบบ่อยคือพื้นลาดเอียงผิดฝั่งขนาดหน้าต่างไม่ตรงแบบหรือลืมฝังสายไฟในโครงสร้างที่เสร็จแล้ว ข้อผิดพลาดเหล่านี้หากไม่ตรวจละเอียดอาจส่งผลต่อความแข็งแรงความปลอดภัยหรือทำให้เสียเวลาในการรื้อแก้ไข การตรวจสอบคุณภาพไม่ใช่แค่การป้องกันความผิดพลาดแต่ยังช่วยให้งานเดินหน้าเร็วขึ้นเพราะทุกฝ่ายมีความมั่นใจ ทีมงานมีมาตรฐานร่วมกันลดค่าใช้จ่ายจากการแก้ไขงานและเพิ่มความน่าเชื่อถือของผู้รับเหมาและบริษัทในระยะยาว งานก่อสร้างไม่ใช่งานที่จบด้วยสายตาแต่มันคืองานที่ต้องจบด้วยมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้งานนั้นมั่นคงไม่ใช่แค่ดูดี ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารขนาดใหญ่หรือโรงงานอุตสาหกรรมหากทุกฝ่ายตรวจสอบกันอย่างจริงจังงานก่อสร้างจะไม่ใช่แค่ผ่านแต่มันจะยืนระยะและไว้วางใจได้ในระยะยาว